พยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก่อนจะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยและแบ่งปันข่าวสารสภาพอากาศในแต่ละจังหวัดที่คุณผู้ชมอาศัยอยู่กันด้วยนะครับ ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ที่จะพัดเข้ามาอีกหนึ่งระลอกใหม่จากประเทศจีน ขณะนี้ได้แผ่ลงมาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทยแล้ว และจะแผ่ขยายเข้ามาปกคลุมทางภาคกลางและภาคตะวันออกในเวลาต่อไป โดยลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศหนาวเย็นลงกับมีลมแรง โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะครับ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนตกเพิ่มมากขึ้น อันหนึ่งคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนตัวผ่านภาคเหนือตอนบนในวันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองและมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในช่วงระยะแรก หลังจากนั้นจะมีอุณหภูมิลดลงตามลำดับ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้ ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้า องศาถึง ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง องศาถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สาม องศาถึง สิบสาม องศาเซลเซียส แรงลมใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง โดยจะมีอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส และจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสาม องศาถึง สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศาถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ แปด องศาถึง สิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยจะมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส และจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ องศาถึง สามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยจะมีฝนเล็กน้อยในบางแห่ง และจะมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ องศาถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีเมฆเป็นบางส่วน กับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมาก บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศา ถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า องศา ถึง สามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้า ถึง สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นบางส่วน กับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมาก บริเวณจังหวัดระนอง ภูเก็ต พังงา และกระบี่ โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศา ถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง องศา ถึง สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างฝั่งจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีหมอกในตอนเช้าโดยจะมีฝนเล็กน้อยในบางแห่ง และจะมีอุณหภูมิลดลงเล็กน้อย โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุด อยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด อยู่ที่ สามสิบสาม องศาถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกประกาศ วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ห้านาฬิกา เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ